ฟังเถิดฟังสักนิดคิด สักหน่อยโอ้ลูกน้อยของแม่แน่นักหนา พระคุณของน้ำนมบ่ม อุรา เติบโตมาด้วยนมแม่แผ่จุน เจือง ผมก็เป็นลูกแม่อีกคนหนึ่ง ที่ทราบซึ่งพระคุณ อันอุ่นเหลือลูกกินหมูกินปลาแม่กินเกลือพระคุณเหลือขนานับกว่าเม็ดทรายลูกบางคนตะโกนด่าว่าพ่อแม่มันบาปแท้มือเท่า ไม่ตานใหญ่ ปากจะเท่ารูเข็มช่างนายเพราะบาปร้ายรุนแรงแสลงชัด บางคนรู้พระคุณ อันอุ่นลึกสร้างเป็นตึกเจดีย์ถวายวัด บางคนจนเหลือแค้นแสนสาหัส ยังใส่บาตรข้าวเปล่าเฝ้าประจำบางคนใกล้จะเป็นสงฆ์องค์พระนั้น แม่เข้าฝันดีใจได้ลาบซ้ำเห็นผ้าเหลืองเหลืองสดรสพระธรรมลูกได้นำให้แม่แผ่เมตตา บวชสัก1 พรรษาเขาว่าสม ได้น้ำนม3 หยด เท่านั้นนาแต่บางคนไม่บวชยังแถมด่า อนิจจาตายเป็นเปรตทุเรศจริง อย่าดูหมิ่นว่าคู่ผู้มีคุณ แล้วผลบุญจะสนองต้องทุกสิ่ง จะทำมาค้าขายสมใจจริง อย่าประวิงจงนึกตรึกตรองดู อย่าเป็นคนโทรพีไม่ดีหลอกคนเขากลอกด่าแช่งแสลงหู เทพเจ้าเบื้องบนท่านย่อมรู้ใครผิดถูกท่านดูอยู่ทุกยามอันความจริงเป็นสิ่ง ที่ไม่ตายซื่อเอาไว้เพียงสักคนคนบนถามถ้าหากคดคนเขาว่าด่าพระนามเขาเหยียดยามสาบแช่งเป็นแรงกา ลูกผู้ชายต้องมองตรองให้หนัก ถึงมีรักก็ต้องตัดพลาดไปก่อนอย่าได้เป็นชายดิบคนเขาอ่อนคอยพรญาติมิตรคิดเมตตาอันพระคุณอุ่นเหลือของพ่อแม่บวชให้แก่คราวนี้ดีหนักหนา แกถนอมกล่อมเกลี้ยงเรียงเรามาลอดปากเหี่ยวปากกากว่าจะโตข้าน้ำนมบ่มลูกจนเติบใหญ่ จำกันได้บ้างหรือเปล่าเล่าลูกโท ถ้าพ่อแม่ได้อุ้มไตรเหมือนได้โชว์ดีใจโอลูกโตได้บวชเรียนเสียงหมอขวัญยังกังวาน เสียงหมอขวัญยังกังวานหวีดในหู ว่าเจ้าหนูดูดนมแม่เจ็บดังเสียนพอตั้งครรภ์ใจแม่สั่นจนอาเจียนพ่อก็เพียรหายามาบำรุงค่าน้ำนมแต่ละหยดที่แม่กลั่น ลูกสงสารพระคุณท่านปานเขาสูงเสียงโห่ร้องก้องเพลาะเกาะกันนุ่ง ทั้งเพื่อนฝูงเกาะนาคอยากได้บุญ แม่แกนั่งดีใจเหมือนได้แก้วพอบวชแล้วพ่อก็ยิ้มเหมือนท่านคุณ ปลื้มยิ่งนักปลื้มกุศลในผลบุญ ฉันก็อุ่นด้วยผ้าเหลืองของพระองค์ใจฉันมั่นแทนคุณให้พ่อแม่ แล้วก็แผ่ตรวจน้ำตามคำทรง บิณฑบาตโปรดสัตว์เหมือนดังองค์กุศลส่งกี่พรรษาชะตาคน